เป็นอีกหนึ่งคู่รักครับ ที่ขยันเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆ สร้างคอนเทนต์น่ารักน่ารัก เรียกรอยยิ้มให้คนดูได้เป็นประจำ สำหรับคู่ของ ฮั่นและจียอน และวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นี้ นอกจากจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ปีใหม่ของชาวจีนแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวเกาหลีใต้อีกด้วยครับ นั่นก็คือวัน "ซอลลัล" หรือวันปีใหม่เกาหลีใต้นั่นเองครับ งานนี้สาวจียอนก็ได้ควงหนุ่มฮั่นใส่ชุดฮันบก ส่งคำอวยพรปีใหม่เกาหลี ซึ่งทำเอาแฟนๆ อดลุ้นอดแซวไม่ได้ว่า นึกว่างานแต่ง บ้างก็ว่าพรีเวดดิ้งหรือเปล่า ไปรับชมคลิปได้เลยครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ 새해 복 많이 받으세요.
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ